ตีครับ
เดี๋ยวนี้แม่งไม่เอาจังหวะจากโคนนึกจะออกแม่งก็ออก
เอา
สุดยอดจริงๆมึงเนี่ย ไม่มีใครเกิน
จ้ะ
เหนื่อยมากกับการต้องเจอมันแต่ละวัน
มึงต้องเหนื่อยตลอดชีวิตนั่นแหละมึงนี่กูไม่พ้นหรอกเฮ้ย
เอา
เสียงใครมาเป็นข้าเสด็จพ่อเสด็จแม่
ฝาย
อะไร
ไอ้ฝาย
อะไร
ไอ้ฝาย
อะไร
ไอ้ฝาย
เอ่อท่าทางจะเป็นคนสนิทของลูกแล้วแหละ ออกไปดูสิ
เรียกไม่พักเลย
มึงทำไมเข้ามาให้มึงเนี่ย เขาก็เรียกมึงเนี่ย
อะไร อ๋อ
แม่กูอยากจะ
ขอบคุณค่ะ
ไปรับรางวัลข้างหน้าด้วย
เป็นไงมีรูปขี้มึงกับกูด้วย
ลูกคู่
ขอบคุณค่ะ
โอเค โอเคแม่งพูด
ขอบคุณป้าจี๊ดนะ โอ้ ขอบคุณค่ะ ไหน
ชีวิตมึงอันนั้นนะ เดือนหน้าก็กิ้งแล้วละมึงมึงอ่ะ
เก็บไว้ให้ลูกเราดู วันเกิดกูอวยพรหรือยัง
กูไม่อวยพรแต่กูเอาอันนี้มาให้
โอ
นี่่
ย
โถเดี๋ยวก็ร้องอีก
ร้องแล้วกูจะถีบมึงให้ตรงเนี้ย
<laughs> อย่าลูก
เอาดิเอามา เงากับกู
กูไม่ได้อยากได้เงินมึง
กูจะให้เงินมึง ไหม
กูไม่ได้ต้องการอะไรจากมึง
กูไม่ได้ให้มึงอย่าสำคัญตัวผิด
มึงให้ใคร
กูให้คนข้างในก่อน
อ๋อ
นี่ครับระหว่างความรักของเพื่อนนะครับ
กูไม่อยากได้อะไรจากมึงเลยเพื่อน
อย่าอย่าอย่าเดี๋ยวกูจะถีบให้ด้วย
นี่
จะมาหากอดกูนะนะจะมาทำซึ้งอะไรแถวนี้กูตบให้
เริ่มไม่อยากคบ กูก็แค่อยากบอกมึงว่ากูไม่ได้อยากได้จากมึงนอกจากให้เราเป็นเพื่อนกันตลอดไป
เอ้ ย
ชีวิตมึงนี่ตั้งแต่ท้องนี่งองแงมาก เอะอะร้องแม่งมดเดินผ่านยังร้องไห้เลยกูงงมาก <laughs> ชีวิต
กูก็งงเหมือนกัน ขอบใจมากเพื่อน
มึงจะร้องทำไมอีกอะไรเอา อีบ้านี่เฮ้ย ร้องไห้อยู่นี่แหละ
กูดีใจที่มีมึงเป็นเพื่อน
โอ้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  มึงกูไม่มีมึงกูก็ไม่มีใครคบละ
โอ้ กูจะได้สบายใจ
ชีวิตกูแม่งเอ้ยมีเพื่อนอยู่คนเดียวเนาะ
มึงก็เหมือนกันกูก็เหมือนมึงนั่นแหละไม่มีใครคบ
ตั้ง เต้นหน่อยจนใหญ่เออหาเพื่อนไม่ได้ดอกเด้อ
เอาเถอะไปวันนี้กูไม่ด่ามึงดอกมึงอยากทำอะไรมึงทำเลย
อย่าไปยุ่งกู
เอา อีนี่หลายอารมณ์เมื่อกี้ยังรักกูอยู่เลย มึงเป็นอะไรอีกแล้วเนี่ย
มึงเป็นคู่มั่นของมัสวินใช่หรือไม่
ใช่
กูจะเทมึงให้กลิ้งกระเด็น มึงก็ดีอย่างไรมึงมาเทกับกูแบบ
อันนี้ เอาอีนี่
พ่อสนามพ่อ
อ้าว
บ้าบ้าบอบอแล้วมึงอะ
เจริญสุขเถิดจ้ะข้าพเจ้าปิ่นสุวรรณยินดีที่ได้รู้จัก
ที่ทำมันไม่แจ่ม หนูเศร้ามาก
หนูเศร้ามากเลยเหรอ มิทราบว่าหนูชื่ออะไร
หนูโอ๊ยพาเสด็จแม่ทำหน้าใส่หนูทำไมนั่นน่ะ
เวลามี
เจ้าพี่
ทำไม
เอาใครเข้ามาดูทะเลบลิ้นปินตาใช่มนุษย์ที่ไหนนั่นน่ะ
ก็เธอไปทำหน้าใส่เด็กแบบ
หันไปดูสิ
ไหนอะ
หนูอะ หนูกลัวคนนี้
จะไปทำอะไรให้ถึงมากลัวฉันนะคะ
นอกจากทำหน้าตาไม่รับแขกดูเธอทำเสียงสิ
ไม่ตายแล้วดู แลบหลอก หน้าไว้หลังหลอกเลยเจ้าพี่หันไปดูนั่นน่ะ
ไหนกันเล่า
ถ้าตรงนี้ไม่ต้อนรับดูหนูไปก็ได้จ้ะ
อย่าลูกอย่า
ไป จะไปไหนไปเลย
น้ำใจเธอมีสักนิดไหม
นั่นไง
โบกมือเรียกใครลูกโบกมือเรียกใคร หนูโบกมือเรียกใคร
หนูไม่รู้ตัวเลยจ้ะ
โอ้โห นี่อะไรเข้าสิงเนี่ย
คิงคอง
ทำแต่ละอย่างเนาะ
นี่กินของ
มาทำไม
จันเทวี
อุ้ยกำลังเงียบเลยดีเลยแบบเนี้ย
ใคร
ประเดี๋ยวพี่จะเจรจา
ชอบ
ทางนู้นเงียบแล้วเธอกรุณาอย่าส่งเสียงดังได้ไหม
ไม่ได้หรอกเพคะ รูปร่างหน้าตาแบบนี้เข้ามาทำไมกันแบบฉันไม่ได้ชอบเลยคนแบบนี้ไม่ได้เหมาะสมที่มาอยู่ในวังแบบ
นี่
โอ้โห
นี้เลย
นี่จันเทวีมาอยู่นี่ อะไรของเธอนักหนาเนี่ย
สุดยอด มีใครสมประกอบบ้างไหมเนี่ยโรงเนี้ยนะฮะ
ตั้งแต่กูมาอยู่แล้วก็ไม่มีใครปกติแล้วล่ะ
เออ เขามีแต่คัดออกโรงนี้คัดเข้า
ใช่
มันต้องเคมีเข้ากันเท่านั้นถึงจะอยู่กันได้
แต่ละคน ไม่หนังเหี่ยวก็เป็นบ้า
ใครหนังเหี่ยวนั่นน่ะมึงเห็นใครนั่นน่ะ
กูไม่รู้
ใครใครกันที่หนังเหี่ยว
กูไม่รู้
ตรงไหนกันเหรอ
ตรงคอ
ใช่
มึงเห็นเหมือนกูหรือไม่
เจ้าพี่จริงหรือเปล่า
โอ้ย เธอ
เออเออเออ ก็เลยเจ้าอันนี้ไม่น่าเป็นผู้นำของแผ่นดิน
อะไรเมื่อกี้ได้ยินไม่ชัดเลย
อะไรของเธอเนี่ย จันทวีสนุกใหญ่แล้วนะวันนี้ชะกาดชะกันใส่พี่เหรอ
นี่ ฮันเนี้ยฮันเนี้ย
ดำดงลูก
เจอ
หนูมาทำอะไรที่นี่ โถ โหสะอึกสะอื้นพูดไปร้องไป หนูใจเย็นๆนะลูกตั้งสติคุยกับพ่อสักนิดนึง
ก็ดูเสียใจมาก
หยุดความเสียใจสักนิดนึงหนูมาตามหาใครกันลูก
หยุดร้องไห้ก่อนได้ไห้ม
โอ ย
ไม่ต้องร้องนักหนาหรอก
เด็ก มันต้องมีปลอบประโลมกันบ้าง
เอาดูนะเจ้าพี่เอาอีกแล้วนะ คุยให้รู้เรื่องเลยเร็วๆ
เด็กไม่มีพิษมีภัยอะไรตัวแค่นี้น่ะจะทำอะไรเธอได้
เขาเงียบแล้วเดี๋ยวเขาดังอีกเร็วๆ
เลิกแล้วเหรอ
ถึงทุกวันเนี้ย
ยัง เขาว่าเลิกแล้วแต่เรายัง
เขาเลิกแล้วเหรอ
เขาเลิกแล้วลูก
ขอบคุณค่ะ กลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะคะทุกคน
ห่วงเราก่อนไหมหนู
ไม่จับ
หนูมาตามหาใคร
หนูมาน้ำหาแฟนหนูนั่นนะ
มาตามหาแฟน
นี่จ้ะ
แฟนหนูชื่ออะไรลำดง
มาสวิน
มัสวิน
โกหก
มึงพูดอะไร
มีสิ่งใดมายืนยันลูก
นี่เดี๋ยว
นี่คือแหวนประจำตัวของมัสวิน ทุกคนจะต้องรู้ความจริงบัดเดี๋ยวนี้ทหาร
พระเจ้าค่ะ
เร่งไปนำพาตัวองค์ราชบุตรมัสวินให้มาขึ้นเฝ้าบัดเดี๋ยวนี้
องค์มัสวินเสด็จแล้วพุทธเจ้าค่ะ
เชื่ออะไรคนแบบนี้เป็นคะคุณแม่ใช่ใช่
จะมึงพูดหาอะไรหรอก เออมึงไม่ต้องตกกระใจมากมายหรอกเด้อ
ทำไม
เอานั่งลง
กูว่าฉากนี้ต้องมีอะไรอีกแน่ๆเลย เฮ้ย
เออ
โอ้
โอ้
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่
เอ๊
ไม่ใช่กู
นุ่น
ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับ
มาเกิดมาเกิดเข้าด้วยเหรอ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ขอบคุณครับ
สุดยอดจริงๆ
แต่ถ้าเกิดเป็นฉันอะ
อ๋อโอเคโอเคขอบคุณครับ
รางวัลกับของฉันให้แก
ขอบคุณนะครับ
มึงอย่าพูดได้ไหม
โอ้ยจริงๆเลยเนาะ
เขาหนักไปช่วยเขาถือดิ
อะไร
โอ้โหโอ้โห
เออจะไม่แน่หนักกันนั่นนะ
เอ้ยเดี๋ยวถ่ายรูปให้แม่ก่อน
อ่ะถ่ายถ่ายรูปก่อน
เอาถ่ายรูปก่อน
น้องมอสฝากถืออันนี้หน่อย
กูอยากตาตีบมั่ง
ไอ้เติ้ลดีกว่าไอ้เติ้ลดีกว่า
ไอ้เติ้ลไม่ไปดูแลเนี่ยเป็นงานเนี่ย
แกดีกว่าแกดีกว่า
ไม่
<laughs>
มึงไอ้นั่นแน่
ทำดีๆทำดีๆเติ้ล
ใครเขาใช้แฟนกันมึงบ้าเปล่า
โอ้โห
อ่ะ ใช่ไม่ใช่แฟน
ใช้พี่ใช้
ไอ้คนไม่
โอ๊ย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 
น้อง
ขอบคุณครับขอบคุณแม่สือด้วยนะจ๊ะ
โอ๊ยช่วยด้วย
ดอกไม้ทิ่มอกแล้ว
เอา
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมาม่าด้วยนะจ๊ะ
กูงงกับตัวเองทำไมกูนั่งหุบขาไม่ได้วะ
ทำไมล่ะลูก
ก็มึงเป็นอ้วนไง
มันมีอะไรคาอยู่
ยัง
ขอบคุณนะครับอ่ะถ่ายรูปกันต้องเติ้ล ชะโงกหน้ามาตรงนู้น
โถอยากจะเอาหน้าเติ้ลด้วย เอาหวานๆนะเติ้ล
เหงือบหน้าหน่อย
เห็นไหม โอเคขอบคุณมากครับน้องมอสฝากนะ ฝากน้องมอส
วางไว้นี่แหละ
เออ เอาวงไม้ดีๆมึงก็
เอา เอาเอาเอา
นี่
มึงก็โง่ๆมึงก็ตั้งขึ้นบนเลยนั่นน่ะ
อะไร
มึงก็ตั้งขึ้นมาดิ
ตั้งมันตั้งไม่ได้
แต่ทำไม่เห็นนั่นน่ะ
มึงทำของกูล่วงไม่มีปัญหาหรอกมึงทำของแฟนเขาล่วงกันแหละมึงจะมีปัญหา
เติ้ล
เออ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 
ฮะ
ไม่วางไว้ตรงนี้นะ
วันตัวนี้ วันตัวนี้ นี่วันตัวนี้
มันหนัก
มึงก็ไปสำออยอ้อยเองจริงๆเลยนะชีวิตมึงไงเออแม่งเดี๋ยวกูจะใจมึงถอยไปดิ
อ้าวมึงถืออ้าว
มึงถอยนะ ถอย ถอยไปดิ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยช่วยดิเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย
มี
โอ้ยใจกว้างซะด้วยลูกเอ้ย อือหือ
สำออยนะ
กูบอกแล้วมันหนักมันหนัก
เอาอีกแล้ว
มัสวิน
เริ่มอีกแล้ว
พระเจ้าค่ะ
ประพาสป่ามีความสุขหรือไม่ลูก
มีความสุขดีพระเจ้าค่ะ
ลูกคงจะมีความสุขเสียจนลืมอะไรไปบางอย่าง
สิ่งใดพระเจ้าค่ะ
มีหญิงสาวที่น่าสงสารเขาเดินทางตามหาคนรัก ดำดงลูก
อย่าเพิ่งกูยังหาที่บอก
หนูไหวไหมลูก
มึงก็ทำมันมึงก็วางเพลงตรงนี้เด่นนะเอง
มันมันหงายท้องเลยมันไม่สวย
เอางี้เองถือไว้
โอเคนั่นไงได้ได้ได้
เออ เดี๋ยวไปนั่นแหละเออ เออ นั่งแหละ
ไอ้เติ้ลคนไม่เห็นหน้ามึงเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอก นั่งเงี้ยแอบ กูงงกูง่วงกูหลับได้สบายเลย
ดำดง
เจ๋อ
พิจารณาทีสิลูกว่าบุรุษผู้นี้ใช่มัสวินคนรักที่หนูตามหาหรือเปล่า
พี่จะ เฮ้ย เพลงมึงอะไรน่ะ
มึงฟ้องให้กูหน่อย
อ้าว
รายงานสถานการณ์ชีวิตกูด้วย
อ้าว
โอ้โห
ขวัญใจท้องแล้วแม่จ๋า วันท้าธนาเวที วันนั้นไอ้ต้นละสิ ไปเจอพอดีอยู่ที่นาวา กลางคืนตอนเที่ยงคืนเห็นไอ้ต้นมันยืนดุ้มดุ้มเข้ามา โอ้ยเปิดประตูไปนา นัวเลย
สบายมาก
นี่ ขนาดกูหน้าแอบขนาดนี้นะ นี่ขนาดไม่เห็นหน้ากูนะ
กูแก้ข่าวให้โอเคกูแก้ข่าวโอเค
แก้มึงแก้
เดี๋ยวกูแก้ข่าวเอง
เออ